สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีเมษทุกท่านคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2566 ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยค่ะโดยภาพรวมนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าเป็นช่วงเดือนที่ท่านนั้นเหนื่อยกายเหนื่อยใจพอสมควรบางท่านอยากปลีกวิเวกคิดมากคิดหลายเรื่องบางครั้งนะคะทำงานไปคิดไปทำงานแต่คิดเรื่องอื่นก็มีฉะนั้นขอให้ท่านนั้นคิดทีละเรื่องอย่าคิดเยอะค่ะ ที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะอุปสรรคและปัญหาเหนื่อยกายเหนื่อยใจทั้งเรื่องการงานและเรื่องส่วนตัวด้วยแต่ในความเหน็ดเหนื่อยของท่านนั้นท่านก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นและบางท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหากไม่ใช่เกี่ยวกับการงานก็อาจจะเป็นชีวิตส่วนตัวแต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งวิตกกังวลใจจงเตรียมตัวตั้งรับและขอให้ท่านนั้นมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างค่ะเพื่อสร้างพลังบวกให้กับตัวของท่านเองท่านจะได้ปลอดโปร่งคิดอะไรได้ไวขึ้นนะคะช่วงนี้พยายามอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากเน้นย้ำเอาละค่ะมาที่การงานของชาวราศีเมษกันบ้างช่วงนี้พฤศจิกายนนี้ ในช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านนั้น รัดกุมละเอียดรอบคอบ อย่าเชื่อใจใครมากจนเกินไปอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปช่วงนี้หากท่านจะตกลงผลประโยชน์ต่างๆห้ามพูดปากเปล่าห้ามพูดลอยๆให้มีหนังสือสัญญาที่ชัดเจนอย่าพูดปากเปล่าโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มขึ้นบางท่านจะมีการเริ่มทดลองทำในสิ่งที่ท่านอยากทำมานานเช่นเริ่มรับงานพิเศษทำควบคู่ กับงานประจำ บางท่านจะมีการตัดสินใจนำงานอดิเรกมาทำเป็นอาชีพเสริมแบบจริงจัง บางท่านก็จะผันตัวเองไปจับงานออนไลน์แบบจริงจังด้วย ที่ผ่านมาท่านอาจจะทำแค่เล่นๆไม่ได้จริงจัง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ชาวเมษจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเอง ใจใหญ่มากขึ้น อยากจะทำนั่นทำนี่เพิ่มมากขึ้น สิ่งไหนที่ท่านไม่เคยได้สัมผัส ท่านจะเข้าไปทดลองสัมผัส เป็นช่วงที่ท่านกำลังขลุกหรือว่าซุ่มทำบางสิ่งบางอย่าง มีเรื่องอยากจะขอเตือนนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆ ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังคนผิดนัดเลื่อนนัด ระวังจะโดนเท ท่านจะเจอกับคนที่ไม่มีสัจจะวาจา รับปากดิบดี แต่ถึงเวลากลับไม่ทำตามที่พูดเอาไว้ เมื่อใดก็ตามที่ท่านมีการนัดหมายต่างๆ ขอให้ท่านหาวิธีทำให้เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงการนัดหมายนั้นได้ ท่านจะทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้เขาผิดนัดเลื่อนนัด ข้อนี้ระมัดระวังให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะนัดหมายที่สำคัญ และเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทอง เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของตัวท่านเองด้วย ในช่วงเดือนนี้ขอให้ท่านระมัดระวังคนให้มากๆด้วย โดยเฉพาะศัตรูในที่ทำงาน หรือว่าในสายงานที่ท่านทำ ระวังการสื่อสารผิดพลาด และช่วงนี้ระมัดระวังนะคะ ท่านใดที่ค้าขายหรือว่ามีลูกน้องมีบริวาร ให้รัดกุมรอบคอบ ระมัดระวังข้อมูลการทำงานสูญหาย ให้ท่านเซฟข้อมูลการทำงานไว้หลายๆที่ หนังสือเอกสารเก็บให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ หากท่านฟังตลอดคลิป และให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ว่าเป็นจริงมากน้อยเพียงใด ช่วงนี้การทำงานมีอุปสรรคและปัญหาเข้ามาค่อนข้างบ่อย ขอให้ท่านตามงานตามเอกสาร มีดวงได้ทำงานซ้ำ ระวังทำงานหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลข หรือจำเป็นจะต้องยื่นเอกสารกับหน่วยงานต่างๆ ช่วงนี้ขอให้ท่านนั้นทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบ เช็คเอกสารให้ดีๆ เช็คแล้วเช็คอีกค่อยส่งงาน หรือว่ายื่นเอกสาร ในมุมดีๆนะคะ ช่วงนี้ทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ ช่วงนี้ท่านไอเดียดีปัญญามาเต็มมาก ปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มักจะเกิดจากคนรอบข้างมากกว่า สำหรับตัวท่านเองนั้นทุกงานท่านทำได้และทำได้ดี แต่อย่าลนลานและกดดันตัวเองก็พอให้ละเอียดรอบคอบ ขอย้ำว่าทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ ช่วงนี้ท่านทำงานหนัก เวลาส่วนตัวลดน้อยลง จะมีงานที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา แต่ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา รับซ่อมรีโนเวทกลับโดดเด่น ผลงานดีถึงขั้นต้องปฏิเสธงานเลยก็มีเพราะว่าท่านทำงานไม่ทันนั่นเองนะคะ ท่านใดที่ค้าขายช่วงนี้ขอให้ท่านนั้นจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆ อย่าค้าขายแบบเดิมๆ อย่ามัวแต่คิดเล็กคิดน้อยสำหรับเรื่องการทำมาค้าขาย อะไรที่จะทำให้ท่านระบายสินค้าได้เร็วให้ท่านทำนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้การเงินของท่าน ท่านจะไม่ย่ำแย่อย่างแน่นอน หากณตอนนี้ท่านกำลังนั่งเครียด กลัวจะไม่มีเงินใช้จ่ายในช่วงเดือนพฤศจิกายน ขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจเลยว่าการเงินของท่านจะไม่ย่ำแย่ ท่านจะสามารถบริหารจัดการได้ เพราะท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษหรือว่าได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้มา แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าเงินที่ท่านได้ในช่วงนี้นั้น หลักๆมักจะมาจากงานหรือว่ามาจากการลงมือทำของตัวท่านเป็นหลัก ฉะนั้นช่วงนี้หากท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อย่าใจใหญ่อย่าโลภมากเสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอ เพราะโชคลาภของท่านจากตรงนี้แทบจะไม่มีเลย ช่วงนี้การเงินของท่านยังคงเป็นเงินหมุน และชาวราศีเมษหมุนเงินหนักมาก ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนะคะ เงินมาไวไปไว เพราะเป็นช่วงที่ท่านต้องแบกรับภาระหลายด้าน โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน มีดวงหมดเงินไปกับงาน ช่วงนี้ท่านจะมีสิ่งของภายในบ้านบางอย่างนะคะ หายหรือแตกหักชำรุดพังเสียหาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะพัง ระมัดระวังอุปกรณ์การทำงานมีปัญหาชำรุดพังเสียหาย ต้องส่งซ่อมหรือว่าซื้อใหม่ โดยเฉพาะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์โน้ตบุ๊กนะคะ หากท่านใดที่เก็บข้อมูลสำคัญเอาไว้ในอุปกรณ์เหล่านี้ พยายามสำรองข้อมูลไว้หลายๆที่ เพราะช่วงนี้อะไรที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย ท่านใดที่เป็นนักลงทุนขอให้ท่านนั้นมีสติให้ค่อยๆลงทุน และหากไม่มีความรู้ห้ามลงทุนโดยเด็ดขาด ถ้ามีใครมาชักชวนท่านไปลงทุนทำอะไรก็ตาม ให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบ ไม่มั่นใจไม่ต้องลงทุน ท่านใดที่ค้าขายอย่าเพิ่งสต็อกสินค้า ให้ระบายสินค้าเก่าออกไปก่อนนะคะ ทุนจะได้ไม่จม ท่านจะได้มีเงินหมุนเวียนในธุรกิจร้านค้าได้คล่องขึ้นด้วย ช่วงนี้ขอให้ท่านนะคะ มีสติจะนำเงินไปทำอะไรก็ตาม คิดให้ละเอียดรอบคอบ ไม่มั่นใจไม่ต้องทำ หรือไม่ต้องลงทุน ใจเย็นๆนะคะ ช่วงนี้จะมีพลังบางสิ่งบางอย่าง มากระตุ้นยั่วยุทำให้ท่านอยากมีอยากได้ คิดอยากจะนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดมากขึ้น และห้ามให้ใครกู้ยืมเงินเด็ดขาด อย่าหลงคารมอย่าเชื่อในคำพูดของเขา เพราะเมื่อเขาได้เงินไปแล้ว เขาจะไม่ทำตามที่รับปากกับท่านเอาไว้ มีดวงถูกหลอกถูกโกงหรือว่าโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ ช่วงนี้ให้ท่านสงสารตัวเองท่านก่อน อย่าเพิ่งสงสารคนอื่น เพราะกว่าท่านจะได้เงินมาท่านเหนื่อยมาก และที่สำคัญภาระค่าใช้จ่ายของท่านก็เยอะด้วย รายจ่ายของท่านเยอะมาก จะมีรายจ่ายที่ท่าน ไม่ได้จ่ายเป็นประจำเข้ามา รายจ่ายที่ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่าย และช่วงนี้ท่านจะ อยากได้นั่นอยากได้นี่บ่อยขึ้น ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติให้มากๆ มีดวงเสียเงินไปกับการดูแลหรือว่ารักษาสุขภาพนะคะ เช่นสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ คู่ครองคนรักบุตรหลาน โดยรวมการเงินของท่านนั้นเอาอยู่ บริหารจัดการได้ หากมีปัญหาท่านก็จะมีทางแก้ทางออกเสมอ จะมีเหตุให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเงินที่ท่านไม่ได้รับเป็นประจำ ช่วงนี้ระมัดระวังค่ะ การสื่อสารผิดพลาดอย่างที่เตือนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านร่ำรวยด้วยเงินทองอย่าได้มีอุปสรรคในการทำงานและการใช้ชีวิตกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ